กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ย GK Story นะครับ ก็จะขอนำทุกท่านนะครับไปรู้จักกับเจ้างูไทปันนะครับงูที่ขี้อายแต่มีพิษรุนแรงกว่าพิษงูเห่าถึง50เท่าครับ งูไทปันเนี่ยเป็นตระกูลงูที่ อยู่ในงูพิษจำพวก งูพิษเขี้ยวหน้านะครับผม แล้วก็ซึ่งงูตระกูลนี้น่ะ จัดว่ามีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับสามารถพบได้ที่ประเทศออสเตรเลีย แถบทะเลทรายซึ่งมีทั้งหมด3ชนิด ได้แก่งูไทปันธรรมดางูไทปันกลางแล้วก็งูไทปันโพ้นทะเล ซึ่งคาดว่าพวกมันเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากชื่อของพวกมันนะครับนั่นก็คือหมู่เกาะไทปันในเอเชีย มีการแพร่พันธุ์จำนวนมากในประเทศออสเตรเลีย เนื่องจากสภาพอากาศของประเทศนี้เนี่ยมีความเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของมันนะครับ รวมไปถึงมีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์เช่นจิงโจ้ขนาดเล็กแล้วก็พวกพอสซัม แล้วก็พวกวาลาบีรวมไปถึงนกชนิดต่างๆด้วยนะครับผม โดยทั่วไปเนี่ยความยาวของพวกมันเนี่ยจะอยู่ที่ 2-3 เมตร ลำตัวสีน้ำตาลดำหรือมีสีเทาขาว แล้วก็อาจจะมีเหลืองอ่อนด้วยนะครับ มันจะอาศัยอยู่ในรูเล็กๆหรือซอกหินในทะเลทราย มีนิสัยขี้กลัวขี้อายไม่ค่อยเข้าหาผู้คน เว้นแต่จะมีการทำร้ายมันก่อนมันก็พร้อมที่จะตอบโต้ในทันที สิ่งเดียวที่ทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยรวมถึงมนุษย์เราต้องหวาดกลัวเจ้างูไทปันเนี่ย ก็มาจากพิษอันร้ายแรงของมัน แล้วก็ พิษของมันเนี่ยมีความรุนแรงมากที่สุดในโลก สำหรับพวกงูบกนะครับ มันจะเป็น รองจากงูทะเลทรายซึ่งเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุด ในการกัดแต่ละครั้งของมันเนี่ยจะมีพิษออกมาประมาณ110 มิลลิกรัมซึ่งก็เทียบเท่ากับจำนวนพิษที่สามารถกำจัดหนูได้ถึง 250,000 ตัวหรือมนุษย์ได้ถึง100 คนเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณความรุนแรงของพิษของงูเห่าเนี่ยที่พบเจอได้ในประเทศไทยบ้านเราเนี่ย พบว่าเจ้างูไทปันเนี่ยมันมีพิษ ที่รุนแรงมากกว่างูเห่าถึง50 เท่า รวมไปถึงยังส่งผลต่อระบบประสาทโดยใช้เวลาเพียงแค่45 นาที มันก็จะทำให้ระบบประสาทของคุณเนี่ยถูก ทำลายทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ก็สำหรับเนื้อหาคร่าวๆของเจ้าน้องงูไทปันเนี่ยนะครับ ถ้าหากใครชอบก็ผมฝาก กดไลค์นะครับแล้วก็ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมก็จะหาสาระดีๆมา นำเสนอให้เพื่อนๆอีกนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ